สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับช่องเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่นะคะอยู่ที่เพชรยนต์สาขา1นะคะถนนเสไทย68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์วันนี้เลยนะคะสำหรับใครชอบนะคะรักสายประหยัดนะคะแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Corolla Altis 1.6E CNG โรงงานปี 18 คันนี้นะใช้งานไปเพียง 51,000 โลเท่านั้นนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้รถบ้านมือเดียวนะคะ บอกเลยสวยงามแน่นอนคันนี้สีขาวสีเดิมโรงงานนะคะรับประกันเรื่องอุบัติเหตุเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีจมน้ำกรอใหม่ไม่มีแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะสามารถเลขตัวรถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะทั่วประเทศนะคะ book service มีครบหมดทุกคันค่ะ คันนี้นะคะเสนอราคาขายในบริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ 449,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะตอนนี้นะโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะสำหรับในเดือนนี้เท่านั้นนะคะลูกค้าทั้งประวัติเครดิตมีหรือไม่มีนะคะดอกเบี้ยรับไปเลย 4 ปี 5 ปี ดอกเบี้ย 2.79 ค่ะ 6 ปี 2.79 นะคะแล้วก็ 7 ปีนะคะ 2.99 ค่ะนะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะดอกเบี้ย 2.99 7 ปีตลอดอายุสัญญานะคะดอกเบี้ย rate ปกติจะอยู่ 4.99 เลยนะ ตอนนี้เหลือ 2.99 เท่านั้นค่ะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะใครที่สนใจรีบเลยนะคะ ตัวนี้นะได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะปี 18 เลย สีขาวสวยๆ น่าใช้งานค่ะ ตัวนี้นะคะไฟหน้า Multi Reflector นะคะตัวไฟหน้าเนี่ยของตัว Minor Change จะมี LED มาให้ 4 ดวงด้วยกันด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะคะโครเมียมชั้นบนคาดยาวตลอดหน้ารถเลยทำให้หน้ารถคันนี้ดูสวยงามเฉียบคมมากยิ่งขึ้นค่ะ กระจังหน้าด้านล่างสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวค่อนข้างสวยงามมากๆเลยพร้อมติดตั้งไฟตัดหมอกจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะป้ายทะเบียน 7กไก่สฤษี ต้องการสฤษี4507 กรุงเทพมหานครนะคะ ใครชอบคันนี้นะ แคปป้ายทะเบียนคันนี้มาได้เลยนะคะ ทักไลน์ได้เลยนะคะ ลิงก์ในด้านล่างใต้คลิปมีให้ลูกค้านะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ ทักไลน์มาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ Minor Change นะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะสี two-tone นะสวยงามนะ พร้อมยางดันลอปนะคะ ปี 2018 นะคะก็ถือว่าดอกยางก็ยังไปต่อได้อยู่นะคะยางยี่ห้อดีด้วยนะของดันลอปตัวไฟเลี้ยวของ Altis นะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างของทางตัวรถทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะก็ไม่มืดจนเกินไปนะแล้วก็ไม่สว่างจนเกินไปกันแดดได้แน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะมีกุญแจให้2ดอกด้วยกันนะคะก็กุญแจตัวจริงกับดอกสำรองนะคะ ด้านในนะคะสวยงามมากๆเลยคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ3ก้านทรงสปอร์ตมี multifunction หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยแสดงผลไมล์ 51,933 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กรอไม่กลับแน่นอนนะคะ ตัวเบาะหนังนะคะเบาะหนัง สีเบจนะคะก็สภาพเดิมสวยๆนะคะรถเข้าใหม่ถือว่าสวยงามน่าใช้นะคะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ นะแอร์อนาล็อกปรับมือนะคะแล้วก็ตัว เครื่องเสียงนะคะเป็น FM นะ AUX สามารถใส่แผ่น CD ได้เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบ CNG โหมดของติดตั้งจากโรงงานเลย ปลอดภัยแน่นอนนะคะตัวแก๊ส CNG ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะเปิดใต้พวงมาลัยคนขับค่ะ ฝากระโปรงท้ายใต้เบาะคนขับติดกันจะเป็นที่เปิดถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้นะคะเข้าใหม่วันนี้เลยนะ รอปรับสภาพนะคะ ปรับเสร็จสวยงามแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังนะคะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยมีที่เสียบ USB ให้กับผู้โดยสารด้านหลังถึง 2 จุดด้วยกันนะคะสะดวกสบายต่อการเดินทางไกลแน่นอนค่ะ นี่คือสภาพรถเข้าใหม่นะคะก็เดี๋ยวรอเก็บงานนะบอกเลยว่าเก็บงานเสร็จคันนี้สวยงามแน่นอนนะคะราคาตั้งขายสุดคุ้มเลย 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวชมด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตัวด้านหลังคันนี้นะคะก็ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยใส่ตัว ถังแก๊สแคปซูลนะคะก็ กินพื้นที่ไปหน่อยนึงแต่ก็จะมีพวกยางอะไหล่นะคะถุงเครื่องมือแม่แรงให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ นี่เลย นะคะ ก็น็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะสวยงามนะน็อตไม่มีขยับเลยนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะตัวนี้ไม่มีการชนถึงตัวสำคัญจุดสำคัญทางตัวรถแน่นอนค่ะนะคะน็อตฝาท้ายทั้งสองด้านสวยงามนะคะเม็ดอาร์ครอยซีลทุกอย่างจากโรงงานคงสภาพเดิมนะคะตัวไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้าย LED นะคะพร้อมโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยค่อนข้างสวยงามมากๆพร้อมโลโก้นะคะโคราติด 1.6E นะคะเป็นโครเมียมแท้ไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดด้วยกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็ระบบ CNG โรงงานนะคะจะเติมช่องเดียวกับตัวน้ำมันนะคะก็คันนี้นะรองรับเชื้อเพลิง E85 9195 นะคะ นี่เลยนะตัวเติมแก๊ส CNG นะคะคันนี้จะเติมเป็น NGV นะคะแล้วก็เติมน้ำมัน 2 ระบบ นะคะสำหรับใครที่ชอบตัวนี้นะรีบเลยนะคะวันนี้มีเข้ามาทั้งหมดสีดำสีบรอนซ์สีเทาสีขาวนะคะ4สีด้วยกันสำหรับตัว CNG โรงงานนะคะใครชอบรีบเลยนะคะราคาดีมากๆ 449,000 บาทปี 18นะเครื่องยนต์ก็นะคะของตัว CNG ก็จะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะเครื่องยนต์ไม่ดังไม่เยิ้มไม่ขึ้นสนิมนะ สภาพสวยงามหมดจด หม้อน้ำเดิมโรงงานจากศูนย์นะคะก็น็อตเบ้าโช้คไม่มีการขยับนะคะน็อตสภาพสวยเม็ดอาร์ค นะทุกจุด สวยงามหมดเลยนะน็อตฝากระโปรงก็สภาพถือว่า 100% เลยนะคะไม่เคยถอดแกะทำสีไม่เคยแน่นอนตัวนี้คันหน้าคันเดิมโรงงานนะคะประทับปั๊มเลข3นะคะตัวนี้นะก็ สัญลักษณ์บ่งบอกเลยนะว่าคันหน้าเดิมหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะสวยงามมากๆนะไม่ว่าจะเป็นรอยน็อตตามจุดสำคัญนะคะด้านหน้าด้านหลังทุกจุดสวยงามทุกจุดแน่นอนนะลูกค้าสามารถมาเดินทางชมรถได้เลยนะที่บริษัทเนี่ย มาชมรถตัวจริงนะคะมาลองฟังเสียงเครื่องนะคะแล้วก็มาลองขับได้เลยนะพร้อมยื่นเอกสารนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่เกิน2วันทราบผลอนุมัติแน่นอนนะคะพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะจัดไฟแนนซ์1วันอนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ นะสติ๊กเกอร์ตามกข้อควรระวังจากโรงงานก็อยู่คงสภาพเดิมนะคะแผ่นกันความร้อนไม่ขึ้นเชื้อราไม่หลุดนะคะ นี่เลยสวยงามมากๆ เดี๋ยวรถคันนี้ก็ต้องส่งเก็บงานนะคะวันนี้นะรีบเลยนะคะใครสนใจรีบจองก่อนได้ก่อนแน่นอนนะรับโปรโมชั่นไปเลยดอกเบี้ย 2.997 ปีตลอดอายุสัญญานะคะใครสนใจรีบเลยนะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ 0967252736 สนใจ Altis 1.6E CNG โรงงานปี 18 สีขาวคันนี้ไมล์ 51,000 โล ราคาตั้งขาย 499,000 บาท รีบติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ